ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่นะคะทำการแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะบ่ค่อยสำบายค่ะงานนั้นที่ผ่านมานะคะน้องไม่ค่อยสบายค่ะเกิดอาการเจ็บท้องแล้วก็อ้วกพร้อมค่ะพี่น้องคะความเก่งหรือว่าความอดทนความเป็นเลือดนักสู้ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรทำให้เฮาต้องทึ่งเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเด็กคนนี้สู้มากสู้จนแบบโอ้โหพี่น้องขึ้นร้องขึ้นล่ำขณะที่ล่ำนั่นพี่น้องก็ยังบอกแฟนคลับ เอฟ ซี ว่ามื้อนี้อีหลาต้องขอโทษแม่ๆนะคะเพราะว่าอีหลาบ่สบายอีหลาอีหลาเจ็บท้องมีอาการเจ็บท้องแล้วก็อ้วกค่ะแล้วพ่อจ๋าเพิ่นก็ว่าลูกเพิ่นน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษนะคะพิษเพราะว่าอากาศมันร้อนแห้งค่ะพี่น้องคะมันร้อนแห้งจนว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรบ่ได้ขึ้นเตยล่านำหมู่นะคะเพราะว่าน้องเกิดอาการอ้วกอ้วกก็ยังสู้น้องก็ยังสู้พี่น้องคะเนี่ยตอนก่อนหน้านั้นพอเพิ่นได้จูงลงเวทีพี่น้องดูนี่เป็นภาพที่พ่อจ๋านะคะได้พาลูกสาวลงจากเวทีเพราะว่าน้องเกิดอาการอาการบ่ดีนั่นแหละพี่น้องเจ็บท้องแล้วก็อ้วกค่ะแต่ก็ได้พาลูกลงมาบ้านรถบ้านเพิ่นนะคะพี่น้องคะถือได้ว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรต้องยอมรับจริงๆยอมรับในตัวเด็กคนคนนี้จริงๆค่ะพี่น้องว่าเก่งแห้งมีความสามารถแห้งมีความรับผิดชอบสูงค่ะเก่งแห้งจนว่าอ่าที่ไปทำการแสดงที่ผ่านมานะคะพ่อจ๋าที่อ่ากรรมการที่เพิ่นสิจ้างต่อเพิ่นได้ลงไปแต่บนเวทีมีแค่ยายสากับน้องอ๊ะอายเด็กคนนี้สามารถทำหน้าที่แทนพ่อจ๋าได้แสดงให้เห็นศักยภาพของการเป็นผู้นำตั้งแต่อายุยังน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรถึงกับแบบว่าดึงคนหนาเวทีคนจำนวนมากอะพี่น้องอ๊ะอายคนเดียวเอาอยู่อะพี่น้องเก่งค่ะบ่อันนี้ต้องยอมรับอีหลีเด้อพี่น้องว่าถ้าเด็กน้อยมีความสามารถบ่ว่าไผเฮาก็ต้องยกย่องแล้วก็สรรเสริญแล้วก็ยินดีนำนะคะยินดีกับความเก่งความฉลาดยินดีดีใจนำความสามารถของเด็กน้อยส่งเสริมค่ะพี่น้องบ่ว่าเฉพาะน้องอ๊ะอายหรือไผก็ตามที่มีความสามารถนะคะเพิ่นก็ให้โอกาสเฮาก็เป็น เอฟ ซี เฮาก็เปิดใจยอมรับให้โอกาสเด็กน้อยผู้ที่เพิ่นอ่าสานฝันนะคะผู้ใดเก่งผู้ใดดีเฮาก็ว่าผู้นั้นเก่งผู้นี้ดีแต่น้องอ๊ะอายนี่คือเก่งอีหลีเฮาตอนนี้เฮาก็ว่าน้องอ๊ะอายเก่งอีหลีพี่น้องบ่แม่นว่าแต่เฮาผู้เดียวหลายคนทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะตอนนี้ที่ต้องยอมรับในโตน้องอ๊ะอายสกุณาพรยอมรับมากว่าเด็กคนนี้เก่งมากฉลาดอดทนมีการมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่แห้ง รับผิดชอบต่อหน้าที่เจ้าของได้บ่มีงอแงค่ะพี่น้อง ขนาดมื้อมื้อหนึ่งที่ผ่านมาน่ะล่ะพี่น้องถ่ายรูปกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ถึงกับเป็นลมเลยเด้พี่น้องหน้ามืดเลยหน้ามืด พวกย่าๆเพิ่นเพิ่นก็เปิดพัดลมทอ เอาจนแบบดีขึ้นลุกขึ้นถ่ายรูปกับแฟนคลับ เอฟ ซี ต่อเซยพี่น้อง ยอมรับอีหลียายสิยอมรับใจเด็กน้อยผู้นี้ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เจ้าของนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิได้มาเว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่มีอาการ บ่บ่ปกติในร่างกายทำให้น้องแสดงได้บ่เต็มบ่ได้เต็มที่นะคะ แล้วน้องอ๊ะอายก็ออกมากราบขอโทษแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อีหล่าบ่ได้ขึ้นเตยล่าแล้วก็อีหล่าแสดงบ่ได้เต็มที่เพราะว่าอีหล่ามีอาการอ๊วกแล้วก็เจ็บท้องค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้อาการพ่อจ๋าเพิ่นก็ดูแลลูกสาวเพิ่นอย่างดีแล้วค่ะพี่น้องบ่มีอีหยังหลายนะคะก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนค่ะบ่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าพ่อจ๋าหรือไอ้ดลเพิ่นก็ดูแลน้องอย่างดี พี่ดลธนาดลดูแลน้องอ๊ะอายน่ารักมากมื้อนั้นเคลียร์น้องหลังจากที่น้องบ่สบายเนาะค่ะอ้ายเพิ่นก็เคลียร์เคลียร์น้องใส่หลังพี่น้องเคลียร์น้องย่างบ่ให้น้องย่างเคลียร์น้องบ่ให้น้องลงไปย่างเลยพี่น้องเป็นอีหยังที่เฮาเห็นแล้วก็สร้างความตื้นตันใจให้เฮานะคะสำหรับความฮักความแพงที่พี่จ๋ามีต่อน้องจ๋านะคะ เป็นภาพที่น่ารักอีกภาพหนึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอีกโมเมนต์หนึ่งนะคะสำหรับอ้ายดลธนาดลพูดถึงดลธนาดลแล้วพี่น้อง ต้องวกเข้าไปเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจดลธนาดลค่ะ กับผลงานซิงเกิลซิงเกิลแรกของน้องดลธนาดลนะคะ ย่านหมากัดหมูของดลธนาดลอย่าลืมให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องดลธนาดลด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะกับมาฝากเรื่องราวดีๆของหมอลำเสียงวิหกนะคะ สู่พ่อแม่พี่น้องฟังสำนีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ